หลักสูตรไข่เค็มออสโมซิสเป็นหลักสูตรระยะสั้น ที่มีจุดมุ่งหมายของหลักสูตรดังนี้ 1. ผู้เรียนมีความรู้ในการทำไข่เค็มออสโมซิสอย่างง่าย 2. ผู้เรียนมีทักษะในการปฏิบัติกิจกรรมการทำไข่เค็มออสโมซิสอย่างง่าย 3. ผู้เรียนมีความพึงพอใจในการปฏิบัติกิจกรรมการทำไข่เค็มออสโมซิสอย่างง่าย ซึ่งหลักสูตรนี้พัฒนาขึ้นมาโดยเริ่มจากการวิเคราะห์ปัจจัยขั้นพื้นฐาน และพัฒนาหลักสูตรไข่เค็มออสโมซิสด้วยกระบวนการพัฒนาหลักสูตรของทาบ้าโมเดล การกำหนดจุดประสงค์และเป้าหมายหลักสูตรนั้น เมื่อได้แล้วจะมีการออกแบบหลักสูตรและเลือกสาระเลือกจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งขึ้น จากนั้นจึงนำหลักสูตรมาใช้ โดยวางแผนจัดทำแผนการสอน เลือกวิธีการสอน เลือกลำดับการสอน และสื่อการสอนให้เหมาะสม หลักสูตรไข่เค็มออสโมซิสนี้จะใช้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ระยะเวลาในการเรียนรู้ 2 คาบเรียนหรือ 100 นาที โดยมีขั้นตอนการนำหลักสูตรมาใช้ดังนี้ 1. การบรรยายเนื้อหาเรื่องไข่เค็มออสโมซิสเกี่ยวกับการถนอมอาหาร วิธีการทำไข่เค็มแบบแห้ง และหลักการทางวิทยาศาสตร์ของการเกิดไข่เค็ม 2. นักเรียนมีการปฏิบัติกิจกรรมไข่เค็มออสโมซิสด้วยตนเอง โดยมีครูผู้สอนควบคุมดูแลและแนะนำอย่างใกล้ชิด 3. หลังการปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเองแล้ว นักเรียนมีการประเมินความรู้ที่ได้จากการทำไข่เค็มออสโมซิสและมีการประเมินความพึงพอใจจากการปฏิบัติกิจกรรม ขั้นตอนการทำไข่เค็มออสโมซิส ขั้นที่ 1 นำไข่เป็ดหรือไข่ไก่ขนาดพอประมาณ มาล้างทำความสะอาดและผึ่งให้แห้ง ขั้นที่ 2 นำไข่ที่แห้งแล้วมาจัดวางใส่ภาชนะ แล้วเทน้ำส้มสายชูลงไปให้ท่วมไข่ โดยแช่ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที จนเปลือกไข่อ่อนนุ่ม ขั้นที่ 3 นำไข่ที่ได้ หลังจากแช่น้ำส้มสายชูแล้ว มาพอกด้วยเกลือป่น คลุกเคล้าให้ทั่วทั้งใบและพอกทิ้งไว้ ขั้นที่ 4 นำมาจัดวางเรียงใส่โหล หรือภาชนะที่มีฝาปิด และปิดให้สนิท โดยทิ้งไว้ประมาณ 5-7 วัน ขั้นที่ 5 เมื่อครบกำหนดแล้ว สามารถนำมาทำเป็นอาหารประเภทต่างๆได้ เช่น ทำไข่ดาว หรือไข่ต้ม เมื่อเสร็จสิ้นการนำหลักสูตรไปใช้แล้ว จะมีการทำการประเมินหลักสูตร โดยการประเมินผลหลักสูตรจะแบ่งเป็น 2 ด้าน คือ 1. ด้านประเมินความสำเร็จจากจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้ง 3 ด้าน คือ 1. ผู้เรียนมีความรู้ในการทำไข่เค็มออสโมซิสอย่างง่าย 2. ผู้เรียนมีทักษะในการปฏิบัติการทำไข่เค็มออสโมซิสอย่างง่าย โดยใช้แบบประเมินกิจกรรม 3. ผู้เรียนมีความพึงพอใจในการปฏิบัติกิจกรรม การทำไข่เค็มออสโมซิสโดยใช้แบบประเมินความพึงพอใจ การประเมินด้านที่ 2 เป็นการประเมินการใช้กระบวนการ โดยการประเมินโครงร่างหลักสูตรโดยผู้เชี่ยวชาญ และประเมินผลการใช้หลักสูตรด้วยตัวนักเรียนเอง จอห์น ดิวอี้กล่าวไว้ว่า การศึกษาไม่ใช่การเตรียมตัวของชีวิต แต่มันคือชีวิตในตัวมันเอง แนวคิด Constructionalism โดยเซมัวร์ ปาเปิร์ต เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้โดยการปฏิบัติจริง เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้เข้าใจสิ่งที่เรียนรู้ต่างๆด้วยตนเองอย่างลึกซึ้ง Learning by Doing